ครับก็ขอเจริญพรญาติโยม ทุกๆท่านทุกตัวสารทิศเด้อนะครับ พ้อกันแลงนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับณวัดป่าภูเขาแดงของเฮา บ้านขามป้อมตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัด ขอนแก่นนะครับ เดือนสิบเอ็ดหัวลมคอยลมว่อยๆใบตองหล่นมาฮอดแล้วเด้อ นะครับช่วงนี้ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันเนาะอากาศ เปลี่ยนแปลงแล้วเด้นะครับลมหนาวมาฮอดแล้วบัดนี้ นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ครูบานายเนาะเพิ่นก็ได้ ลาสิกขาแล้วล่ะเพิ่นก็เดินทางกลับไปทำงานแล้วนะครับ เดินทางกลับกรุงเทพมื้อนี้เนาะก็ มีความคิดฮอดนะครับอยู่นำกันเนาะอยู่นำกัน เฮ็ดงานร่วมกันมานะครับก็ รู้สึก คิดฮอดเนาะนะครับก็บ่เป็นหยัง นะครับต่างคนก็ต่างมีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องไป ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าของนะครับเฮามาอยู่นี่เฮาก็มา ชุบตัวเองนะครับมาฝึกเจ้าของนะครับ ให้มีความเข้มแข็งมีความเป็นผู้นำทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับนำผู้อื่นบ่ทันได้เฮาก็นำตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดให้เข้มแข็งนะครับ นี่คือครูบาแขกก็ขอน้อมนำเอาโอวาทธรรมของพ่อแม่พระครูบาอาจารย์นะครับพระอาจารย์สุรศักดิ์สมจิตโตนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าภูเขาแดงของเฮานี่ล่ะ นะครับเพิ่นก็ได้เมตตา ให้โอวาทธรรมอยู่ตลอดเวลานะครับบ่ว่าลูกศิษย์ลูกหาทางไกลทางไกลเนาะ ผู้ที่จะติดตามรับชมก็ดีนะครับก็ เฮาก็อยู่นำกันมันก็ธรรมดานะครับแต่เฮาต้องไปเพื่อ พัฒนาตัวเองนะครับเพื่อสร้างเจ้าของสร้างอนาคต นะครับต้องมีความอดทนและก็อดกลั้น นะครับการที่เฮาได้อยู่นำกันก็ถือว่าเป็นความผูกพันแต่ สิ่งที่เฮาได้จากกันก็คือเฮาไปเพื่อหน้าที่ของเฮานะครับเฮาก็มีบทบาทมีหน้าที่ที่จะต้องไป เฮ็ดไปสร้างนะครับเพื่อความเจริญงอกงามในอนาคตในหน้าที่การงาน นะครับมีเวลาเฮาก็จั่งค่อยได้กลับมาพบมาพ้อ นะครับมากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือเก่า นะครับนี่ก็คือโอวาทธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮานะครับให้เข้มแข็งนะครับให้เข้มแข็งแล้วก็ให้ เป็นผู้นำเจ้าของให้ได้นะครับให้มีความอดทนอดกลั้น ฝ่าฟันอุปสรรคนะครับก็ ขอฝากโอวาทธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาไว้เนาะ นะครับคลิปหน้าเฮาก็จังไปพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากลูกศิษย์ลูกหาทุกตัวสารทิศเด้อ นะครับหน้าหนาวมาฮอดแล้ว นะครับก็ขอให้ดูแลสุขภาพ นะครับพ้อกัน ในโอกาสที่ อ่าได้มาเยี่ยมมายามเนาะปีใหม่ก็มาสวดมนต์ข้ามปีนำกันหรือท่านใดที่ว่างภารกิจก็พาครอบครัวมานะครับมาปฏิบัติธรรมเด้อมาศึกษามาเรียนรู้ นะครับณวัดป่าภูเขาแดงของเฮาแห่งนี้เนาะ มื้อนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากบรรยากาศ ที่ร่มเย็นเนาะร่มเย็นร่มใจไว้อ้าวขอเจริญพร